สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับ music video แล้วก็หนังสั้นกับกิจกรรม Honda We Fun V Do Contest ค่ะ วันก่อนโน้นนะคะ เราได้นำภาพนะคะ สนุกๆ จากรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตมาฝากกันแล้วสำหรับวันนี้นะคะต้าจะพาไปที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ แล้วบรรยากาศนะคะจะเป็นยังไงบ้าง จะมีเหล่าผู้กำกับแล้วก็ VJ คนไหนของเราไปบ้าง ไปชมกันเลยค่ะกับ Roadshow มหาวิทยาลัยศรีปทุม
ต้อนรับเข้าสู่ศรีปทุมครับ
วันนี้ที่เตรียมมาสอนน้องๆนะครับวันนี้เรามี music video ตัวอย่างผลงานที่ ผ่านๆมานะครับเอามาตัดต่อแล้วก็ให้น้องๆได้ดูเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เราไม่ได้มีเงินเยอะแต่เราจะทำยังไงให้งานมันออกมาดูแบบ outstanding มันก็เลยทำให้เราต้องใช้ความคิดเยอะขึ้นเอาข้อจำกัดมาเรียงกันเลยในเนี้ยเราจะสร้างสิ่งใหม่อะไรขึ้นมาได้บ้าง
อย่างเดียวที่อยากจะบอกคือเมื่อไหร่ที่เราสนุกกับมันเราจะทำมันมาได้ดีที่สุด
อยากส่งอ่ะอายุเกินก็จะส่งจะไปหาแสงแดดเช้าๆภาพสวยๆจะไปถ่ายที่ปายให้ได้ feel อยากได้รางวัล
เดี๋ยวลองถามเพื่อนๆผมบ้างดีกว่านะครับว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ
ได้เจอ VJ สวยๆผู้กำกับดูดีทุกคนนะ
สนุกมากครับวันนี้ครับ
ได้ความรู้มากมายครับชอบครับ
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมส่งผลงานไปแน่ครับ
ส่งครับพี่พรุ่งนี้ทำมาลืนส่งเลยครับ
คิดว่าส่งครับเป็นประสบการณ์ครับต้องลองครับ
ศรีปทุมปล่อยของแน่ๆค่ะ
MV เหรอครับชีวิตผมมันเล่น MV อยู่ทุกวันแล้วครับ
อยากเป็นนางเอก MV บ้างจัง
สำหรับจ๋านะคะถือว่านี่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องๆทุกๆคนเพราะว่าจ๋าเป็นคนหนึ่งที่ผ่านการประกวดมาก่อนนั่นก็คือโครงการของ Channel V Thailand VJ Search ถ้าเกิดว่าไม่มีการประกวดเนี่ยแล้วเราก็มองไม่เห็นว่านั่นคือโอกาสก็อาจจะไม่มีจ๋าในวันนี้คราวนี้เนี่ยในมุมมองของจ๋าก็คือว่าในเมื่อโอกาสมันอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยโอกาสมันไม่ได้เดินเข้ามาหาเราเรามีหน้าที่ต้องเดินเข้าไปหามันอย่างน้อยเนี่ยเป็นจุดเล็กๆในการที่ทำให้น้องเนี่ยได้เริ่มทำอะไรสักอย่างจ๋าถือว่าการที่น้องเริ่มทำเนี่ยเท่ากับน้องประสบความสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ลองคว้าโอกาสนี้เอาไว้นะคะแล้วก็ลองพิสูจน์ตัวเองสักครั้งหนึ่งค่ะ
ท่องกันให้ขึ้นใจเลยนะคะว่าสมัครผลงานดูผลงานส่งผลงานหรือว่าโหวตเนี่ยนะคะเข้าไปที่เว็บนี้เว็บเดียวเลยค่ะ channelvthailand.com/hondawefunwedocontest ค่ะ ยังผลิตผลงานแล้วก็สามารถส่งมาได้นะคะถึง 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เพียงแค่นะคะน้องๆต้องเป็นนักเรียนหรือว่านักศึกษานะคะ ไม่ว่าจะทำเดี่ยวทำกลุ่มทำคู่สามารถทำได้หมดค่ะ โอกาสอยู่ตรงหน้าแต่ว่าถ้าไม่คว้าไว้มันก็สามารถลอยไปได้เหมือนกันนะคะ กับกิจกรรมของเรา Honda We Fun V Do Contest ค่ะ